สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม คลิปนี้แซมจะมาแนะนำ โตโยต้า รีโว่ Double Cab ตัวยกสูงเกียร์ออโต้นะครับผม เป็นรุ่น 2.4 ตัว E Plus นะครับ ปี 2020 2 คันนี้ที่แซมคัดมานะครับผม เป็นรถเกรด A ทั้ง 2 คันเลยนะครับ นี่นะ เลขไมล์จะอยู่แสน ไม่ข้าม150,000ทั้ง 2 คันนะครับ เป็นรถเกรด A นะ จะราคาอยู่ 569,000 บาทนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ตัว E Plus ที่ราคา ต่ำกว่านี้ก็ต้องดูรถเป็นเกรด B นะคำว่ารถเกรด B คืออะไร รถเกรด B คือเลขไมล์150,000 ขึ้นนะครับ ไม่ข้าม 200,000 นะ แต่ก็อาจจะมีนู่นมีนี่มีนั่นอยู่นะ จะราคาอยู่ 559,000 บาทนะ ถ้าเป็นเกรด C ก็จะราคาอยู่ 540,000 กว่าบาทนะ ก็ลดหลั่นกันไปนะ เกรด C ก็คือไมล์200,000 ขึ้นนะครับผมมีเกรด D อีก นะครับ ถ้าเกรด D เนี่ยราคา 500,000 หน่อยๆนะครับผม แต่ 2 คันนี้ที่แซมคัดแล้วเนี่ยคือเป็นเกรด A ทั้งคู่ นะครับผม มาลองดู 2 คันนี้ก่อนเลยกันที่แซมคัดมานะ คันแรกคันนี้กท 2320 นะครับ คันนี้เลขไมล์139,000 กิโลเมตรนะครับผมตัว E Plus นะ ได้ไฟหน้าแบบนี้ นี่เห็นไหมไฟหน้า เป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED แล้วก็มีตัว Daytime Running Light ตัวนี้นะ ไฟตัดหมอกก็เป็น LED นะ นี่ ดู เครื่องยนต์ 250 150 แรงม้า 2,400 ซีซี นะครับผม ฝาก็สวยงามเห็นไหมเนี่ยรอยอาร์คอะไรอยู่นะ ก็อยู่ครบๆนะครับ รูตรงนี้ต้องรูกลมๆคมๆนะครับ นี่เหมือนกันตาไก่นี่ เอานิ้วลูบๆไปเนี่ย มันจะเป็นเหมือนพลาสติก ไม่ใช่เหมือนมันต้องเป็นพลาสติกนะครับผมใสๆนะ ต้องมี นะรูกลมๆยาแนวตรงๆ สวยนะ เห็นไหมหัวน็อตสวย ตัว L นะครับผมมันอาจจะมืดหน่อยเดี๋ยวแซมส่องไฟฉายนิดนึงไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่า เห็นไหม เดี๋ยวยิ่งซ่าเน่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 ฮะตัว L นะ นะ แล้วก็ดู คัดทรงคัดซี นี่ห้องเครื่องแห้งๆนะ นี่ ดูนี่นะชัดเจนนะนี่ตัว 20 เห็นไหม January ปี 2020 นะครับชัดเจนนะ แบบ เดี๋ยวดูในส่วนของแก้มก่อนนี่แก้มนะ แล้วก็จะมีโลโก้โตโยต้าต้องมีนะแล้วก็มีคำว่า LW นะครับผมต้องมีนะครับคานไม่เงานะ นี่สีรองพื้นต้องไม่เงา แล้วก็ตัว L ชัดเจนนะนี่ mark เมิร์กต่างๆนะต้องมี นะสติ๊กเกอร์โตต้าหม้อน้ำแท้แน่นอนนะครับ ตัว R นะครับผมนี่หัวน็อตต้องสีดำ นะครับ mark เห็นไหมเนี่ย mark ตรงกันเลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมไม่เคยขยับนะครับสวยนะ แล้วก็มาดูในส่วนของ เห็นไหมหัวน็อตสวยงามเลยเห็นไหมเครื่องตอกวันที่16เดือน1ปี2020นะครับผม โลโก้โตต้าไหมดูหน่อยเนี่ยชัดเจนนะโลโก้โตต้า ฝาสวยนะนี่ตัว R ชัดเจนมากนะ แล้วก็เห็นไหมปั๊มลม ABS ต่างๆสวยงามนะ มาดูแก้มฝั่งนี้บ้าง นี่สวยงามนะ แล้วก็ RW เห็นไหมนี่นะโลโก้โตโยต้า นี่ชัดเจนนะ เดิมๆเลยนะมาเดี๋ยวลองฟังเสียง เครื่องยนต์กันหน่อยแล้วกัน แน่นๆนะครับผม โอเคมาเดี๋ยวปิดฝาโปรงหน้าก่อน ดู คันนี้ยางใหม่รู้สึกจะยางใหม่นะคันนี้ ยางปี 2000 เท่าไหร่เอ่ย ดูก่อน นี่ยางปี 2024 นะ ยางปี 24 เดี๋ยวก่อนมันมืดค่อนข้างมืดนิดนึง นี่ยางปี 24 นะครับสัปดาห์ที่ 16 นะ ดอกยังหนาอยู่เลยนะเห็นไหมดอกเดือกหนาอยู่ ดูข้างใน เนี่ยสวยงามนะช่วงลงช่วงล่างเดี๋ยวลองก้มดู ดูดีอยู่นะเห็นไหม คานเคินดูดีอยู่นะ เดี๋ยวลองมุดดูคัสซีหน่อย สวยอยู่เลยนะครับคัสซีถือว่าสวยอยู่นะครับ มาต่อมาห้อง โดยสารบ้างดีกว่านะครับ แก้มสวยงามนะครับ ต่อมาเราก็ดึงต่อ ดูดีนะครับ คำว่ารถเกรด A เลยคือรถไม่เคยทำสีไม่เคยเคลมนะครับรถเดิมๆนะ ซอกประตูก็สวยงามเห็นไหมนี่ สวยงามนะสติกเกอร์นี่ก็สวยเห็นไหม ไม่มีรอยแกะกุญแจรีโมทได้2ชุดนะครับผม เลขไมล์คันนี้ 139,000 กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะ เบาะก็ มีรอยยุบ เล็กน้อยนะมีรอยยุบอยู่นะตามนี้นะครับผมนะตามนี้ ตัว E Plus เนี่ยไฟหน้าเขาจะได้เป็นออโต้ด้วยนะเห็นไหมได้ออโต้แล้วก็ได้ที่แตกต่างกับตัว E ก็คือหน้าจอตัวนี้เป็นระบบสัมผัสเลยนะเปิดเสียงก่อน เห็นไหม แล้วก็สามารถที่จะ ดูอัตราสิ้นเปลือง ได้ให้ดู เนี่ยมันจะมีบอกอะไรของเขาเนี่ย หรี่เสียงก่อนนะ มันจะคำนวณอะไรของเขาต่างๆเนี่ยอัปเดต นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญกล้องถอยนะ อันนี้คือได้กล้องถอยจากโรงงานนะครับผมนี่ ส่วนอย่างอื่นก็เป็นมาตรฐานเกียร์ออโต้เป็นแบบขั้นบันได Eco Mode Power Mode ปกติอันนี้ปกตินะครับผม นี่ มาดูแถว2บ้างนะครับ สวยไหม สวยเหมือนกันนะ รอยมาร์คเมิร์กอยู่ครบนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว ตะเข็บ นี่ชัดเจนนะเห็นไหมตัวตะเข็บ คืออยู่เนี่ยคือตะเข็บเห็นไหมรอยอาร์คอยู่เห็นไหม ต้องมีนะต้องมีนะครับผมนะเดิม เพราะว่าถ้าเกิดมีอุบัติเหตุตรงนี้รอยมาร์คพวกเนี้ย จะไม่อยู่แล้วนะครับผม ไปต่อ ช่วงล่างหน่อย สวยไหม สวยนะดูถ้อยเสียขาวอยู่เลย ดูดีนะ ดูดี ดู ตะเข็บก็สวยเห็นไหม เนี่ยคมเลยนะครับแบบนี้นะเราจะมีรอยอาร์คอยู่ถ้าสังเกตดีๆนะครับ 4R นะครับแล้วก็นี่ต้องมีนะนี่รอยอาร์คอยู่2จุดนะครับฝั่งหนึ่ง เหมือนกันนะ 4L ตะเข็บสวยงาม เดิมนะครับบอกเลยว่าเดิมนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีนะอยู่นี่ไง อยู่นี่ไงอยู่นี่ไง สวยงามนะครับดึงต่อ เห็นไหมไล่มา เนี่ย ว่าไล่มาอีกก็ได้นี่เห็นไหมแน่นๆ นะครับ มา ซอกสวยงามนะครับซอกสวยงามนะครับ ดึงเลย เห็นไหมเนี่ย ตะเข็บมันชัดเจนมากนะรอยอาร์คเมสปอตเนี่ยชัดเจนมากนะครับ มันต้องคมๆนะ กดไปต้องรู้สึกคมๆนะครับผมเอานิ้วลูบๆไปนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวนี้อู่มันฉลาดละมันใช้ ยางลบที่มันติดกับดินสอที่เหลาอะครับมาจิ้มเอามาจิ้มรอยอาร์คเอามันจะขนาด เนี่ยจุดเนี่ยมันจะขนาดพอๆ กับตัว ยางลบที่ติดกับดินสอพอนึกออกไหมครับที่เขาประถมครับที่ไม่ใช่ดินสอกดนะที่เป็นแบบ ดินสอที่เขียนเอาหรือว่าใช้เป็นตะเกียบก็ได้จิ้มเอาเนี่ยเหมือนเลย แต่มันจะตื้นกว่าไม่คม ถ้าเราอยู่กับรถทุกวันเราจะรู้เนี่ยรอยมันจะไม่คมชัดแบบเนี้ยเนี่ยถ้าเราอยู่กับรถเนี่ยเราจะสังเกตได้ออกนะครับผม นะ แก้มสวยนะดูสำเนาเล่มหน่อยไม่ได้ดูเลย สำเนารถปี1 20นะครับผม2320นะ150แรงม้า2404คันนี้แคปิตอลเหมือนเดิมมาคันแรกผ่านไปละ มาต่ออีกคันนึง อีกคันนึงก็สวยเช่นกันไม่แพ้กันนะครับไมล์อยู่146,000สำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็น E Plus เหมือนกันนะ นี่นะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีขาวนะโทรหาแซมนะเดี๋ยวส่งรูปให้สีขาวจะจอดอยู่ที่โกดังบางนานะ ที่เทพารักษ์ จะเป็นสีบอลเงิน แต่ถ้าในมุมมองแซมนะ สีเงินสวยกว่า ถ้าให้แนะนำดูเป็นสีเงินดีกว่าสวยกว่าสีขาวที่บางนานะเกรด A เหมือนกันแต่แซมมีความรู้สึกว่าสีขาวสีบอลเงินจะสวยกว่านะมาดูห้องเครื่องก่อน อันนี้เหมือนกันครับ150แรงม้า 2,400 ซีซี ก็โอ้โหน็อตอะไรสวยๆเหมือนกันนะสติกเกอร์สวยเหมือนกัน นะเนี่ยเห็นไหมเหมือนกันเนี่ย เหมือนกันเป๊ะนะครับผมเหมือนกันเป๊ะนะ แล้วก็ดู เนี่ยหัวน็อตสวยนะ เนี่ยตัว L ชัดเจนนะ เนี่ยสติกเกอร์ แผ่นเพจอะไรชัดเจนเห็นไหมเนี่ยปี20มันต้องดูตรงนี้เลยนะเห็นไหม มันจะบอกเลยว่าเลขตัวถังอะไรต่างๆเนี่ย นี่เห็นไหมมันจะบอกหมดตรงนี้นะ แก้ม เนี่ยแก้มก็สวยนะนี่ เนี่ยสวยนะครับ สวยเช่นกันนะ ดูดีเหมือนกันนะครับ นี่ก็ตัว L ตัว L สติกเกอร์อะไรต่างๆนี่ก็ตัว R นะ เหมือนกัน แล้วก็ดู มันค่อนข้างมืดนะเดี๋ยวส่องไฟก่อน ดูนี่นะสวยเหมือนกัน ปี20เหมือนกันนะครับ อะไรต่างๆนะครับ หัวน็อตสวย โตต้าเหมือนกันเป๊ะนะครับ นี่ชัดเจนนะ ต้องมีปั๊มโลโก้โตโยต้าแล้วก็ RW อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น LW นะหัวน็อตนี่ตรงนี้ ฟังเสียงเครื่องหน่อย ดีนะเสียงดี มา ดู คันนี้ยางปี24ไหม ยางปี24เช่นกันนะสองคันนี้ยางปี24เหมือนกันเลยดอกหนาอยู่เหมือนกัน นะ ลองดู สวยเหมือนกันนะครับ ลองมุด ดูดีเหมือนกันนะช่วงล่างดูดีนะครับผม มาดูเลขไมล์ก่อน 146069 นะครับคันนี้ 146069 นะ ไมล์มากกว่า 7,000 กิโลนะครับกุญแจรีโมท2ชุดเหมือนกันเป๊ะๆแก้มสวยเหมือนกันเป๊ะๆมาร์กก็ดูดีเห็นไหมมาร์กดูดีคมๆเหมือนกันเป๊ะนะคมๆเหมือนกันเป๊ะ มา เดี๋ยวภายในแซมไม่อธิบายแล้วเนาะเพราะว่ามันเหมือนกันนะครับแตกต่างแค่ทะเบียนแล้วก็เลขไมล์ แล้วก็อันนี้ก็ยุบเหมือนกันนะครับผมแต่ไม่เยอะนะครับไม่เยอะนะ ซอกก็สวยเหมือนกันเนี่ยสวยเหมือนกัน สวยเหมือนกันเลยนี่ สติกเกอร์เติมลมไนโตรเจนยังเข้าได้อยู่หูถึงปี69เลยครับเนี่ยยาวเลย สวยงามนะสวยงามนะสวยงามนะ ดูตะเข็บเหมือนกัน นี่นะชัดเจนนะ มืดมาเดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อน มันค่อนข้างมืดเนาะ ชัดเจนนะนี่เห็นไหม ข้างบนชัดเจนนี่ชัดเจนชัดเจนต้องมีนะ เราต้องคมๆแบบนี้ด้วย ดูคัสซีหน่อย ดูดีนะคัสซีดูดีนะ ดูดีดูดี มุดต่อ ดู ถือว่าสวยอยู่นะครับ ถ้อยส่งถ้อยเสียนะ ลืมปิดประตูเลย เนี่ยตะเข็บคมเหมือนกันเป๊ะนะครับ 4R แล้วก็ 2 รู รอยอาร์ค2จุดนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้อง2จุดเหมือนกันด้านกันด้านขวาเนี่ยเหมือนกัน 4L เนี่ยตะเข็บสวยเหมือนกันเป๊ะนะครับ สวยงามนะสวยงามสวยงามเหมือนกัน นะครับผม ดึงดูก่อนเนี่ยเห็นไหมคมกริบเลยเนี่ย คมนะสวยงาม นะครับ มา นี่ สำเนาเล่มกันดีกว่า 2020 เหมือนกันนะครับผม 150 ม้า 2,400 ซีซีนะอาคเนแคปิตอลนะ ซอกสวยเหมือนกันเห็นไหม ดูเนี่ยหัวน็อตด้านในสวยเลย เนี่ยสวยงาม ดู ฮึบ อ้าวดูนี่ สวยสวยนะ เนี่ย เดิมเหมือนกันทั้ง2คันนี่2คันที่แซมคัดมาแล้วนะครับก็คือเป็นตัว 2.4 E Plus Gear Auto ปี 20 รถเกรด A นะครับ2คันนี้ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทนะครับผม2คันนี้นะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ตัว E ราคาเบาๆนะ ทักมาหาแซมส่วนตัวได้นะเดี๋ยวแซมหารถให้นะไม่ข้ามแสนบอกเลย ราคา 400,000 กว่าบาทบอกเลยนะทักส่วนตัวมานะ เดี๋ยวแซมส่งรูปให้นะบอกเลยนะ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ E Plus ปีใหม่ๆสดๆแซมแนะนำเป็น2คันนี้นะครับผมจอดอยู่ที่โกดัง เทพารักษ์ทั้ง2คันนะ อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมโทรหาแซมได้เลยที่เบอร์ 0 6 3 5 4 3 6 9 2 นะครับผมไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้นะขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ